ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจำได้กระดิ่งนะสวัสดีค่ะวันนี้จะมา รีวิว
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ปุ๋ยมีของเล่น เสริมพัฒนาการชิ้นใหม่มาให้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ นี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าปากกาไฮเทคนะคะ My First Journey Book นะคะ นี่เลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะไฮเทคขนาดไหนนะ ข้างในประกอบด้วยอะไรบ้างเรามาดูก่อนนะคะอันนี้ปากกาของเรานะคะ
ต้องมีฉลากด้วยนะ
ปากกานี้ จับได้ถนัดมากเลยนะคะสำหรับเด็ก อันนี้นะคะปากกาของเรานี่เลยนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มจับถนัดมือมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวิธีการใช้มันจะเป็นยังไงเนาะ
กระปุกทำไมตรงนี้
ค่ะหนึ่งกล่องจะมีหนังสืออยู่สามเล่ม
ไป
จะมีหนังสือสามเล่มนี่นะคะ สามชุดนะคะ ชุดที่หนึ่งชุดที่หนึ่งจะเป็นโฮมก็คือต่างๆในบ้านเนาะ ชุดที่สอง เป็นออกมาข้างนอกนะคะ ออกไปผจญภัยข้างนอก แล้วก็อันนี้เป็นห้างสรรพสินค้า เดี๋ยวดูเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างในกันดีกว่าเนาะว่าจะเล่นกันยังไงเอ่ย อันดับแรกเดี๋ยวคุณแม่จะเล่นให้หนูยิ้มหนูแย้มดูก่อนนะคะ เพราะหนูยิ้มหนูแย้มยังเล่นไม่เป็น อันนี้คุณแม่เลือกโฮมนะ มีอะไรบ้างนะ เอาไหนดีเอ่ยคะ
อันนี้
อันนี้ก็ได้เนาะ เอ๊ะดูสิรูปจระเข้คิดเอออันนี้มันอยู่ตรงไหนในรูปภาพคะ
อันนี้ค่ะ
อ่าหนูหนูยิ้มนะคะ หนูยิ้มเห็นบ้างรูปไหน
ยังจะปั๊มค่ะ
อันไหนคะ อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โห หนูยิ้มคิดว่าอันนี้ใช่ กับหนูแย้มคิดว่าอันนี้ใช่ไหมคะ ดูคุณแม่ อันนี้นะคะ มันเป็นทางได้ดินสอ นี่เป็นดินสอได้ด้วย นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เป็นดินสอได้ด้วย
ใช่
แล้วเราเช็คคำตอบว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเช็คคำตอบนะคะ อู้
ไม่เปิดทีวี
ถ้าขึ้นไปอย่างนี้สีเขียวอย่างนี้แสดงว่ามันถูกต้องแล้วแต่ถ้าสมมุติ
อยาก อยากให้คุณแม่ทำอย่างอื่นบ้าง
อ่าแต่ถ้ากดไม่ถูกต้องมันจะขึ้นแบบนี้นะคะ อ่า
ว่าสีแดง
หนึ่งหนึ่งไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันจะมีปุ่มปุ่มสีดำให้เรานะคะ เราก็เอาปลายปากกามาจิ้ม นี่ นี่ ถ้าอันนี้เป็นอันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่า เช็คคำตอบ นี่
ไปอยากแม่ตีมันนี้
นี่ อันนี้
ผิด
ไม่ใช่ ผิดนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้นะคะ อันนี้พอเราทำเสร็จแล้ว เราก็ลบได้นะ นี่ เอาไว้ทำครั้งต่อไปได้ด้วย
อืม
โอ้หนูยิ้มหนูแย้มชอบไหมคะ โอเค งั้น ตอนนี้ให้หนูยิ้มหนูแย้มลงมือทำได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวต่อไปคุณแม่ให้หนูยิ้มหนูแย้มเลือกนะ หนูยิ้มเลือกเอาไหน อันนี้
เอานี้
อันนี้ที่บ้าน อันนี้ข้างนอก แล้วก็อันนี้ห้างสรรพสินค้าค่ะ
เอาข้างใน
ข้างในบ้านนะคะ เอาหน้าไหนเอ่ย
เอาหน้านี้
อ่า เอาหน้า อ๋อ หน้านี้ เดี๋ยวคุณแม่บอกนะ พ่อจระเข้กับแม่จระเข้จะพาจระเข้ ไปเที่ยวทะเล จระเข้คิดว่า เอ๊ะ ไปเที่ยวทะเลจะต้องเก็บของ แล้วเราจะเก็บของใส่ในไหนคะ วงกลมก่อน วงกลมก่อนค่ะ วงกลมเพื่อเราจะได้รู้ไงคะ วงกลมก่อน
อืม
ถูกไหม
ที่
ถูก
เออเออถูกหมดเลย
ถูกไหม โอ้ถูกต้องเก่งจังเลย อันนี้นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องแต่เมื่อกี้หนูยิ้ม ปั๊มตัวนี้นะคะ ตรงปลายปากกา ไม่โดนตรงจุดสีดำๆมันก็เลยเห็นไหม
อ๋อ
มันก็เลยต้องไปโดนที่จุดสีดำเข้าใจไหมคะ อย่างนี้ไง ตรงกลางเลยนะ นี่นะคะ หน้าต่อไป หน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปหรือยัง อืม
จิ้มตรงๆสิลูกจิ้มตรงๆอยู่ยิ้มจิ้มตรงๆดูสิ
หน้าต่อไป
ไม่วงก่อนนะวงก่อนนะ
อันนี้นะคะ อันนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย รูปนี้อยู่ตรงไหนเอ่ยใน
อันนี้ อยู่ตรงนี้
ใช่ รูปนี้อยู่ตรงไหนในบ้านเป็นกรอบรูปใช่ไหมคะ
ตรงไหน วงก่อนนะคะ
วงกลมก่อนนะ
อ่าหนูแย้มวงละ
วงกลมก่อน วงกลมก่อน วงกลมก่อนนะ
ถูกต้องหนูยิ้หนูแย้มโอ
เย้ถูกต้องค่ะ
้
ต่อไป
มันไป
อ่าอันนี้นะคะ มันจะแตกต่าง มันจะซับซ้อนมากขึ้น หนูยิ้มต้องฟังคุณแม่ก่อนนะคะ ดู พี่เขายกมือกี่นิ้ว ถ้ายกมืออย่างนี้ก็คืออะไร สามนี่ก็คือเลขสามเห็นไหมคะ มันก็จะมีกำกับดู และอันนี้พี่เขายกมือสามนิ้ว แล้วของชิ้นไหนมีสามคะ อย่าลืมวงกลมก่อนนะคะ
หนึ่งสองสาม
อย่าลืมวงกลมก่อนนะคะ
อันนี้ค่ะ
อย่าสามนะคะ อันไหนคะ
หนึ่งสอง
อันนี้พี่เขายกมือสามค่ะ
หนึ่งสอง
อันนี้นะคะ ลองดูสิ
หนึ่งสองสาม
เราต้องดูดูนี้ค่ะ
สามสาม
ดู เราดูจากมือตรงนี้
หนึ่งสองสาม
อ่ะถ้าหนูยิ้มเอาสองหนูยิ้มลองกดไปดูสิคะ อ่ะ ถ้าหนูยิ้มเอาสอง
ผิด
อ่า แสดงว่ามันผิดใช่ไหมคะ
อันไหนมีสามลูกอันไหนมีสาม
ก็บุยอันนี้มีสามหนึ่งสองสาม
อันนี้ อ่ะ
อ่าหนูแย้มเช็คคำตอบ
ดูค่ะหนูยิ้มหนูยิ้มดูมือตรงนี้ก่อน
เออหนูแย้มถูกต้อง
สองสาม
อันไหนเคย วงกลมก่อนนะคะ ถูกต้อง
เอาบุยอันนี้ถูกต้องค่ะ
วงกลมก่อน ค่ะ ต่อไปอันนี้ล่ะคะ พี่เขายกมือกี่นิ้ว
หนึ่ง
อ่ะ ดูตรงไหนคะ ของชิ้นไหนมีหนึ่ง
หนึ่ง
อันนี้พี่ก็ยกมือกี่นิ้วคะ
อ่าวงเลยค่ะ
หนึ่ง
อ่า ของชิ้นไหนมีหนึ่ง โอเค นี่ถูกต้องละ ต่อไปนะคะ ต่อไป
อื
หนึ่งอยู่ตรงไหน
ม
อ่า ค่ะ ใช่ ใช่ อันนี้นะคะ จะทำให้
วงวง
แม่คะนี่ผิด
เด็กๆคะ
จิ้มตรงๆจิ้มตรงๆค่ะลูก
หนูต้องจิ้มตรงๆ จิ้มตรงๆค่ะ นั่นไงคะ โอ้โอ้ ถูกต้องเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดปากกาหนึ่งแท่ง แล้วก็มีแบบฝึกหัดสามเล่ม แม่ปุ๋ยซื้อมา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มันก็จะมีเป็น box set อย่างนี้เนาะ ให้อย่างนี้เลย ถือไปนอกสถานที่ได้สะดวกเลยนะคะ นี่ ถือว่าเหมาะ นี้จะเขียนบอกว่าเหมาะสำหรับเด็กสองขวบขึ้นนะคะ แล้วก็มันก็จะมีแตกต่างกันไปตามสถานที่ต่างๆ อย่างข้างนอกเลยเนาะ อันนี้ยิ้มแย้มทำเลยนะคะ อย่างตัวนี้เนาะ ก็จะมีบอกว่า จะมีเรียนรู้ อ่า เดี๋ยวดูตรงนี้ ให้เรียนรู้ การสังเกตในหนึ่งเล่มนะคะหนึ่งเล่มก็จะมี ให้เราได้สังเกตได้เรียนรู้เรื่องสี เรียนรู้จำนวน แล้วก็เรียนรู้รูปทรงนะคะ
แม่ปุ๋ยชมพู ชมพู
อู้นี่ไงคะนี่รูปทรง รูปทรงของอันไหน ใช่ โอ้หนูหยิบหน้าต่อไปได้แล้วนะคะอันนี้นะคะแม่ปุ๋ยซื้อมาจากเพจใน Facebook นะคะของเล่นไฮเทคของเล่นเสริมพัฒนาการนะคะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ปุ๋ยขึ้นลิงก์ให้แล้วก็บอกรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะเดี๋ยวให้บอมขึ้นรูปให้ด้วยเนาะโอเคค่ะ
ถ้ามัน ถ้ามันขึ้น
โอเคหนูยิ้มหนูแย้มก็สนุกมากเลยนะคะคลิปวิดีโอนี้โอเคสำหรับวันนี้แม่ปุ๋ยก็มีนี่เลยมาให้น้องๆได้ร่วมสนุก สองชุดนะคะนี่กติกาบอกกติกากันเลยนะคะถ้ายอดไลค์ครบ สองพัน นะคะอ่าแล้วก็พิมพ์ความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นว่าน้องๆอยากได้ของเล่นชิ้นนี้เนาะเป็นปากกาไฮเทคชิ้นนี้อยากได้ทำไมถึงอยากได้อยากได้เพราะอะไรนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้แม่ปุ๋ยด้วยนะคะ
ไปดู
โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงแม่ปุ๋ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ